ฟังเรื่องด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสาราการล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าตีแตกเป็นที่เรียบร้อยเพราะล่าสุดนั้นไทยเป่าขเขมรไงท้องกลางเวทีโลกเลยทีเดียวครับพร้อมกับฮุนเซนอาการหนักส่งลูกฮุนมาเน็ตนั้นเจรจาขอยอมแพ้ไทยยังรวมไปถึงอีกเรื่องราวหนึ่งครับจันทบุรีมาแรงล่าสุดนั้นมีการเทป,ปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยประกาศเขตแดนพื้นที่ตัวอยู่ที่เราสามารถยึดคืนจากขเขมรในรอบ10ปีโดยเรามาเข้า เรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับตำแน่งแนนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพที่หนึ่งนั้นตอนนี้ก็ถือว่ายังมีการเฝ้าระวังที่สูงอยู่นะครับเพราะ ทางฝั่งไทยเราเองก็เริ่มที่จะรุกคืบไปในพื้นที่แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการทําลายบ้านเรือนของเขเมรโดยเฉพาะบ้านเมียของกำนันลีที่ออกมาร้องไห้รานาวเลยครับบอกว่าสร้างมาส0 5 0ปีซึ่งก็มีการสรุปออกมาเกี่ยวกับกองทับภาคที่1ครับก็ได้มีการแจ้งออกมาว่าสถานการณ์ด้านความมั่นคงตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาครับยังคงไม่มีมวลชนเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่แต่ก็จะมีชาวบ้านกัมพูชานะครับยังคงพักอาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมใช้ชีวิตประจําวันในพื้นที่ตามปกติ และก็ไม่มีทีละที่จะอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดส่วนบ้านเปรยจันนะครับก็มีมวลชนเนี่ยชุมนุมกันเล็กน้อยร่วมกับทหารต่อชะดรประมาณ20-25คนยังมีการเข้าเวรคอยตรวจการและก็บันทึกความเคลืนน่อนไหวของฝ่ายไทยเราตามปกติอยู่นะครับเหตุการณ์ทั่วไปตอนนี้เนี่ยยังถือว่าสงบนะแต่ก็ไม่ประมาทซึ่งทางกองรับพันที่1เ,เองครับยังมีภารกิจสําคัญเลยก็คือภารกิจเก็บกู้ทุระเบิดในการสร้างความปลอดภัยพื้นที่บ้านหนองจนันนะครับในวันนี้ก็ดาเนินการสํารวจและก็เก็บกู้วัตถุ เบิดตามแผนปกติอยู่นะครับส่วนการรื้อทําลายสิ่งปลูกสร้างหรือว่าที่พักบ้านของขเขมรเองซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการปรับแผนดําเนินการอยู่นะครับแต่เรารื้อแน่นอนแหละเพราะว่ารื้อไปแต่ละครั้งรื้อไปแต่ละทีขเขมรก็จุกอ,อกนะครับจะเป็นจะตายซึ่งภาพรวมล่าสุดของแนวชายแดนไทยเราตอนนี้นะครับก็มีกระแสออกมาว่าทีมงาน1ต่อห้าหมื่นหรือว่าทหารแนวหน้าไทยเราช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสายเลยครับให้เตรียงกําลังเต็มระบบเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าพอเจรจาร กับขมรใบป,ปั๊บเนี่ยขมรใจยอมหรือไม่ยอมกับข้อตลกลงสันติภาพถ้าเกิดขมรไม่ยอมมันก็มีแนวโน้มสูงโอกาสสูงมากนะครับที่เราอาจจะมีการประทะก,กันต่อ แต่ละเกิดมีการตกลงสนิภาพกันปั๊บเนี่ยขามเหม็ก็ต้องทําตามด้วยถ้าเกิดไม่ทําตามก็เหมือนเดิมนะครับตกลงกันไม่จบอยู่ดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับยังคงเฝ้าระวังสูงอย่างต่อเนื่องอยู่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเกี่ยวกับประเด็นกองกําลังบูรพาเองซึ่งงานนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรญญารญประเทศครับได้มีการเปิดใจถึงภารกิจคืนบุญที่กับชาวบ้านหนองยาแก้วหลังจากกรมพูชานั้นลุกล้ําเข้ามามากถึง10ปีโดยเฉพาะบ้านหนองจานนะครับที่จะลงปฏิบัติหน้าที่ในจุดนี้เป็นจุดที่2งครับหลังจากบริเวก สามารถทําได้ซึ่งบรนท่องจารตอนนี้อัปเดตล่าสุดออกมาครับสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้แล้ว60ไร่นะครับเหลือมีแค่64ไร่เท่านั้นซึ่งทางกองทัพเราเนี่ยได้เตรียมแผนปฏิบัติการไว้เรียบร้อยรอเพียงคาสั่งจากหน่วยเหนืยวว่าจะให้ดําเนินการอย่างไรแล้วก็ยื่นคําขาดออกไปเลยครับถ้าเกิดว่าชาวกัมพูชาลุกล้ําเข้ามาในพื้นที่ของไทยนั้นบางส่วนก็จะมีการรื้อถอนออกไปและยังไม่พอแค่นั้นครับถ้าเกิดยังมาขัดขวางอีกเนี่ยก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ร้องเรียนได้แล้วเราเองก็ม กฎหมายรวมถึงการใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนดำเนินการกับชาวกัมพูชาด้วยและก็มีกําลังทาหารไทยที่จะดําเนินการกับทหารกัรมูชาาซึ่งถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะตอบโต้แน่นอนเราไม่ยอมนี่ก็เป็น ผู้บคับหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่อรญญารยประเทศโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับก็ยื่นคำขาดออกมาแล้วว่าขามรถ้าคุณมีการลุกล้ํามีการขัดขวางไทยเราดเนมีการขัดขวางไทยเรากับการดําเนินการเจอดีอย่างแน่นอนต้องแบบนี้ครับต้องยื่นคาขาดไปเลยไม่งั้นขมรไม่ยอมแน่นอนเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าก็เริ่ม,มระดวมวลชนกันมา,มามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเจรัฐครับเมียเก่ากำนันลีเนี่ยได้ออกมาร้องห่มร้องไห้มีการอ้างว่าฐานไทยเราหรือบ้านไม่บอกกล่าวกันก่อนนะครับบอกว่าเสียดาย การนำมาหากินที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงกว่าจะได้สังกษีแต่ละแผ่นเนี่ยอยู่มาตั้ง40-50ปีขณะที่ลูกสาวกำนันลีเองครับลูกสาวเจรัสเองก็มีการโพสต์ข้อความว่าบ้านหายไปแล้วนะครับก็เป็นการรื้อถอนของกองทัพ ภาคที่1นึ่ของเราเมื่อวานนี้นะครับติดกับบ้านกำนันลีเลยนะซึ่งก็มีการชี้แจงออกมาครับว่าบ้านกำนันลีนั้นเราจะรื้อถอนตอนไหนก็ได้เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องรื้อถอนเฉพาะตัวบ้านที่เป็นโครงสร้างไม่แข็งแรงก่อนนะครับส่วนโครงสร้างปูนเนี่ยเอาไว้รื้อถอนทีหลังครับเพราะเนื่องจากจะใช้เวลามากในการรื้อถอนซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศเขตแดนของไทยเราอย่างแท้จริงกับการเปิดปฏิบัติการแบบนี้เอาล่ะมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความใจชื้นเกี่ยวกับความใจฟูกันเหมือนเดิม ที่ล่าสุดชาวจันทบุรีครับมีการร่วมแรงร่วมใจเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยประกาศเขตดินแดนบนพื้นที่ตัวยูเสร็จสับเรียบร้อยซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่รูปตัวยูครับถนนเลียบชายแดนบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็เกิดภาพแห่งความสามัคคีขึ้นมานะครับเมื่อชาวจันทบุรีรวมกว่า200คนได้ร่วมกันเทปูนหล่อฐานเสาธงชาติไทยอย่างคึกคัก เธอแสดงอาณาเขตเป็นพื้นที่ของไทยเราอย่างชัดเจนหลังจากปฏิบัติภารกิจเชื่อมแผ่นด,ดินรูปตัวอยู่ที่ถูกตัดขาดมานานนับ10ปีได้สําเร็จลุล่วงไปไปเรียบร้อยตลอดการทํางาน1เดือนที่ผ่านมาโดยเราเองก็มีการสร้างถนน15กิโลเมตรนะครับผ่าน50บเขา 70หุบเหวครับและก็เชื่อมแผ่นดินเป็นรูปตัวยูแล้วยังถมดินกลางคลองครับกว้าง35เมตรลึก2เมตรที่มีกระแสน้ําแรงและก็เป็นไปด้วยความยากลําบากอย่างแสนสาหัสเลยกับการเอาแผ่นดินขึ้นมารอบนี้นะครับเนื่องจากมันอยู่กลางหุบเขาคือเราเนี่ยเดินทางเข้าไปลําบากกว่า,ขาเขมรน,นะครับขเขมรคือติดถนนของเขาเลยนะถนนชายแดนเลยแต่ว่าเราเนี่ยเป็นป่าและเราก็ต้องทําทางเนี่ยขึ้นใหม่หมดเลย1เดือนเต็มนะครับที่เราเปิดปฏิบัติการนี้และก็สาเร็จดู ล่วงไปไป็ีเรียบร้อยซึ่งก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของนักชาวจันทบ,บุรีและก็พี่น้องชาวไทยเราทุกคนที่สามารถเชื่อมแผ่นดินไทยเป็นผืนเดียวกันนะครับหลังจากที่รอมานานกว่า10ปีงานนี้ก็หล่อเสาธงครับขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อประกาศเขตแดนอย่างสมบูรณ์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะครับที่เราสามารถเชื่อมแผ่นดินได้สําเร็จและก็เอาแผ่นดินคืนกับทางฝั่งของเขมรได้ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับยังเป็นเรื่องดีอย่างต่อเนื่องที่ล่าสุดนั้นรัฐสภาโลกครับรับร่างมติไทย ดันปราบสแกมเมอร์เป็นวาระเร่งด,วด่วนโอ้โหงานนี้เนี่ยขมรเรียกว่าแพ้ราบคาบเลยครับแล้วก็หงายท้องกลางเวทีโลกกลันเลยทีเดียวเพราะในการประชุมสมัชชาสาภาพ,พรัฐสภาโลกนั้นได้มีการลงคะแนนเสียงครับรับร่างมติเรื่องการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติและก็อาชญากรรมไซเบอร์เป็นวาระเร่งด,วด่วนในระเบียบว,วาระประชุมใหญ่เลยด้วยการชนะโหวตด,ด้วยคะแนนเสียงครับ850เสียงและก็ไม่เห็นด้วยเนี่ย200เสียงเท่านั้นซึ่งยติด,ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไทยเราครับโดยเป็นคุณดังสมันโรม ตัวแทนจากไทยเรานะครับที่เข้าร่วมประชุมและก็ร่วมกันผลักดันเร่งปราบสแกมเมอร์ได้ออกมาระบุว่า สำเร็จแล้วในชั้นแรกของ IPU กับการเสนอวาระเร่งด่วนเรื่องออสการ์เมอร์ของประเทศไทยเราซึ่งตอนนี้สิ่งที่ไทยเราทำครับกำลังเป็นที่น่าจับตามองในเวทีโลกมากๆชาติใหญ่ๆเนี่ยเห็นด้วยกันทุกชาติเลยแต่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือคเขมรนะครับก็โดนออกมาด่ายับเลยนะครับว่าเห็นแก่ตัวไร้มารยาทางสังคมไม่มีความเกรงใจแล้วก็เป็นประธาน IPU เวทีโลกด้วยนะครับมีการตําหนิตัวแทนของเขมรบนเวทีโลกเนื่องจากเขมรนั้นใช้เวทีนี้ครับจวกทหารไทยเราว่าละเมิด อนุสัญญาเจนีวาคุมตัว18เฉลยศึกแบบที่ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรกันเลยครับก็เลยส่งบุตรได้ประธานไอพนั้นรวมถึงสมาชิกในหลายประเทศเนี่ยออกมาตําหนิว่าไม่เคารพเวลาของสมาชิกจนกระทั่งชาติอื่นเนี่ยไม่พอใจกันเลยขเขมนกาดจ,จะฟ้องนะครับแต่รอบนี้ฟ้องไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์ขเขมรไม่อยู่ในหลักกรอบพร้อมกับมีอัปเดตเพิ่มเติมออกมาครับว่าขเขมนนั้นยังไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับฐานสแกมเมอร์62จุด ที่ไทยของเราเนี่ยส่งไปให้นะครับก็มีการอ้าองออกมาว,าว่าหลักฐานไม่เพียงพอไม่ดําเนินการปราบปรามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นแหละที่อาจจะโดนหนักก็ได้หลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นเซนหุนมาเน็ตหรือแม้แต่ชาติขมรเนี่ยผมคิดว่าเจองานหนักก้างชิ้นโตแน่นอนซึ่งมาต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นวงในลับๆหน่อยจากผู้สื่อข่าวโซสายทาหารครับคุณวัฒนานาน,านวมได้ออกมาเปิดเผยว่าสองเสามวันที่ผ่านมานั้นหุ้นมาเน็ตครับมีการออกมาตอบโท้ไทยว่าจะไม่ลงน สันติภาพและก็ข้อตกลงหยุดยิงและก็บอกว่าจะไม่ยอมซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นการแสดงนะครับพร้อมกับเปิดเผยว่าเมื่อ2อสาสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นแหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพบ,บุกได้รับการติดต่อจากฮุนมาเน็ตนายกของกัมพูชาเองลูกของฮุนเซนติดต่อเข้ามาเพื่อขอเจราจากับไทยเราครับเพราะอยากหาทางลงแต่ว่าที่ต้องแสดงนั้นเนื่องจากกลัวจะเสียคะแนนนิยมไปอ่ะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่อาจจักการันตีได้นะครับว่าฮุลมาเน็ตและก็ฮุลเซนเนี่ยยอมไทยเราแบบเกือบทุกอย่างแต่เขาก็ต้องแสดงไปแหละหลอกชาวคอมเมนต์ไปวันๆเพราะการที่เราปิดด่านการที่เรา ยื่นคำขาดไปแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองจันทร์บ้านหนองยาแก้วเราเอาหมดนะครับแต่ที่แน่บ้านหนองจันทร์หนองยาแก้วนั้นเราก็จะดําเนินการต่อถึงแม้ว่าจะมีการลงนามสันติภาพกันก็ตามเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นดินแดนของไทยเรานะครับเป็นเขตแดนไทยเราไม่ใช่พื้นที่ีพาทด,ด้วยคำเห็นใจร่ำมาแบบนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันซึ่งความคืบหน้าเบตเนี่ยเราก็ต้องตามกันต่อเนื่องครับยังเหลือการประชุม GBC RBC แล้วก็ JBC เนี่ยเราประชุมไปแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการประชุม G b c กก็ตตต้้้้ออออองงรรรริดดดาาามมัปเเเถว่่่คุยไูืบนี ผมเชื่อว่าคอมเมนต์ก็จะยังรับหลักการเหมือนเดิมนะครับเชืวว่อไหายังไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนเดิมสิ่งที่เราต้องทําสิ่งเราต้องติดตามกันเลยก็คือถ้าเกิดคอมเมนต์ไม่ทําตามเนี่ยเราจะมีมาตรการอย่างไรบ้างเซนเนี่ยเซนได้แต่ว่าการกระทําก็ต้องทําด้วยนะครับงานนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับดูเหมือนจะเงียบแต่ก็ยังไม่เงียบที่สุดก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยววกับบบแนนนชยดี้ กดไลค์กด like, Subscribe เป็นกนาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเขาอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย